ลืมปีดไปด้วย อืม ไม่แน่ใจจะ work ป่ะนะ
Sapper. Oh, we're needed elsewhere, lads.
เออมึงนี่มึงก็เซตนั่น
We got ground needs taken,
ก็นี่ แผนของผมคือผมจะเล่นกระบะร้อยยี่เนาะเพราะนั้น เออ หนูออก sapper เพิ่มไม่ได้เพราะออก sapper เพิ่มไม่ได้เพราะผมเสีย map control เลยอะ
Receiving orders.
เพราะว่าอีกฝั่งเขา cap ธงได้สองจุดพร้อมกันสามจุดพร้อมกันเนี่ยแต่ของเราแม่งเสีย manpower ไปขุดบ้านแล้วเสียเวลาขุดบ้านกว่าจะออก unit ตัวแรกมาอีกฝั่งแม่งเตรียมเกม unit ตัวที่สามไปแล้ว
Done, Commander. Sappers, pack it up.
เดี๋ยวธงด้านล่างผมต้องให้ sapper เขาไปเคลียร์เนาะเราต้องวางกับระเบิดดักมอไซค์ไว้เพราะไม่งั้นมอไซค์มันจะเข้ามาแทะธงอ่ะไอ้อีรถเพีย
Position's ours.
จากปกติที่ rally section ตัวแรกจะขึ้นแนวหน้าไม่ธงนี้ก็ธงนี้เลยเนาะเลยต้องไปหลังบ้านนะ
Sappers ready. Everybody needs cover.
แล้วเดี๋ยว section สามตัวเสร็จผมขึ้น tech เอ้ยผมเลือกโคงร้อยยี่มาแล้วเตรียมขึ้น tech เลย Infantry section of Tommy have been trained
Pay attention.
จริงๆด่านนี้ไม่ค่อยเหมาะนะ ถ้าเป็นแบบเฟโมวิลหรือไม่ก็รถทูจูนิตที่ตัวรถกระบะมัน ปอมๆมันสามารถอยู่ยืนอยู่ในแนวตัวเองได้จะดีกว่านี้เพราะด่านนี้มันแนวมันค่อนข้างกว้างอะ ขอบมันทำงานได้ดีกว่าอยู่แล้ว
Quiet down and let no hold on. Just wait, will you?
A new infantry section is ready for battle.
Attention, lazy bugger.
Sappers report. Stop it now, huh?
นี่ไม่มีกระสุนนะแม่งเอ้ย
Present and accounted for, sir. Smoke break's over. Time to go. I don't want to hear a f- Look lively now.
มาเดิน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 
Eager as we'll ever be.
Always eager to serve. We're capturing that point.
Royal Engineers here. Jerry's is ours.
เอ่ออันนี้กระสอบทรายไว้นะ
Quiet down and listen up.
ผมคิดว่ามอไซค์น่าจะมา cap ธงซุงตาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละ เดี๋ยวนี้แรลลี่ไปนั่นเลยแล้วกัน
To serve.
บุสกลี่
Captured. See what we've got. Wresting territory. Come on, chaps.
ยากงานนี้
Load up. Pay attention.
Sappers receiving orders.
Down the enemy line. For a little stroll, baby. Let's move out. Jerry's nowhere.
ปัญหาเวลาเจอบุสกลี่คือสู้ สู้จะไม่ชนะเอาเลย
We're not fucking bitching.
Lie down. Heads down, lads. Yeah, let's go capture.
ขอขอมุมยิงก่อน
Infantry taking losses here.
โอเค นี่มานี่มานี่
Cover his position. We can't hold. Quiet down. Move, you bloody quiet girls.
ยิงนั่น
We're taking.
Eyes. That means you. We'll get enough. Drag you myself.
มึงมานี่ครับ
You
แม่งเอ้ย
It's only fucking
สู้ไม่ชนะด้วย
Eyes open.
Will it be, sir? Hold it. Stop.
Royal Engineers here.
ไอเช่นหน้าบ้าน ช่าง
Ground needs taking.
Gone.
เอารถกระบะมา
Heavy mortars are available to deploy.
ปลดธงไม่ได้เสียธงด้วย
Supplies aren't making it back to H Q. Lines cut.
แม่งเอ้ย ปลดธงไม่ได้เหรอวะ ใช่ปลดธงไม่ได้ปลดธงไม่ได้ หนีไปละ
Victory point is being overrun.
โอ้ย section เอ้ย section
Victory point is in
แล้วซอเกนมาแล้ว
Location.
ไม่บ้า
Got orders, lads. Patchington accounted for.
ตลกกูละแม่ง
Eyes on me. Pay attention, lazy buggers.
ไม่ได้เลยเลย
Hold it! Stop! Get that captured! See what
มอไซค์ก็หนีก็ไปซ่อมเหมือนเดิม
Don't just fucking stand there! Listen up. I don't want to hear a fuck. Hold on, lads.
อืม เยี่ยมไปเลยครับ
Stop stow that gear, boys.
มึงกลับไป ผมวางกับระเบิดไม่ได้แล้ว
Damnation! The sector's in enemy hands.
เออโอ้น้ำมันไม่ถึง น้ำมันไม่ถึงน้ำมันไม่ถึง กลายเป็น unit จอดโง่เลยแม่งเอ้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ย ครับ ตลกกูปะเนี่ย มึงยิงนั่น เออเดี๋ยวมึงมานี่ก่อน ไปไล่นู้นต่อไปไล่นู้นต่อ โว้ยเฮีย อืมมอไซค์ นี่ผมมาไล่นะเนี่ย debuff กูด้วย แพชชั่นเจเกอร์เขามานี่หว่าแม่ง ผมยังไม่มีชแนลเลย มีชแนลก็ระเบิดไม่ได้
Grenades are being distributed to the men.
ไหม เดี๋ยวฟุกเนตต่อ
Yeah, we're moving. Come on, bastard. Take that position.
เออนี่เป็นนั่น
Commander, rifle sections have been granted grenades as requested.
แฟกเบอร์ลิงโอ้ควยเหอะ แม่งอะไรพวกเนเฮียอีก อยากกดเต็นท์พยาบาลว่ะแต่กดไม่กดไม่ได้ว่ะโดนแฟกเบอร์ลิงต้อน
We got orders, lads. Fuck that.
ไปแล้วเฮียแม่ง
Always eager to serve.
แฟกเวอร์ลิงเขาวิ่งเข้ามายัดผมแตกเลยนะตอนเนี้ย
We're taking that position.
ไม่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 ต้องเข้าไม่ต้องเข้า ทหารไม่มีเลือดเลยสักตัว
Anti-tank crews are on standby for orders.
โอเค
When I say stop, fucking stop. Awaiting orders.
นี่มานี่ โอ้ยเฮียเอ้ยแม่ง เอาดึงดึงพวกนี้มาก่อน มึงไปเคลียร์ล่างครับ โอ้กูถามจริง ตายกู
Proximity alarm. Our territory is under attack.
เออมานี่มานี่มานี่ จับจับจับไม่ได้ อืม พวกโคกทำเฮียอะไรได้บ้างเนี่ยแม่ง นี่ก็สู้ไม่ได้ด้วยแม่งเอ้ย พวกปืนกลน่ะคือทหารมันสู้ไม่ได้เลยเว้ย เล็กชั่นแซฟสกลี่อ่ะไอ้นี่ก็สู้ไม่ได้อีกโอ้
We're taking that position.
แล้วฝั่งหนูก็ call in unit มาอีกแม่ง
Found the enemy C P. Orders received.
Sector lost. Repeat.
ตายเป็นขี้อะแม่ง
The enemy shall know fear.
Soldiers, orders received. We will execute them. Sappers reported. Little stroll into Jerry's life.
โดนตัด cut off อยู่แล้ว
Cut us off. Territory is out of supply.
ถ้ามันยังเป็นอย่างนี้อีกผมจะกดกด AT gun สี่กระบอกแล้วไล่ snipe มันทีละตัวแล้วนะจริงๆ
Move on that capture point! Serious faces on!
แบบสภาพ unit สภาพ unit ทำอะไรไม่ได้อะตอนเนี้ยอีกฝั่งเขาติดอะไรวะติดปืนได้ไม่ต้องขึ้น tech อะอะไรติดปืนเร็วอะวันนี้มึงก็สู้ไม่ได้อีกไงมามามา
You wankers will always eager to serve.
ต้องติดเออเคียกูลืมไปกูติดติดเคียอะไรไปกูก็สู้ไม่ได้แม่ง
We got orders, lads.
A sector is in enemy control.
Quiet down and listen up. Orders, jump to it, lads. Every time, every shit time.
ดาวโคตรตามเลยแม่งเอ้ย
Finders keepers, lads. Don't just fucking stand there. Capture job now. Rifle
มึงไป cap ตรงนั้นก่อนไหมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องเตรียม AT gun มาอีกกระบอกหนึ่งอะ
Jerry's no attention. Always eager to serve. You got orders, mate.
เดี๋ยวมาอีกแน่
That point. Lead on, nice. Quiet down and listen. Present to the counter force, sir.
สิบหนึ่งนาทีพีสามน่าจะมาแหละ
We got on, ladies, while we're young.
ว่า AT gun กูตก
We're losing a munitions point.
เออ AT gun ตกครับพ่อเอ้ย
Anti-tank guns has been destroyed.
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Taking heavy enemy fire here!
AT gun กูอยู่ไหนเนี่ย
Anti-tank weapon and crew on the field.
ไฟดับยิงไม่ถึงยิงไม่ทันนี่มานี่มานี่
We have command points available for use.
ผมจะให้ AT gun กระบอกนี้เสียไปไม่ได้อะต้องรีบไปเอาคืนด่วนๆเลย อยู่ไหนมึงอยู่ไหน
The beggars are threatening a munitions point.
เฮ้ย
Enemy troopers, take key!
ยิงนี่ก่อน นี่ยิงนั่น อยู่ไหนกันหมดวะ โอเค
We have reserves of infantry available to bolster our ranks, Commander.
แล้วเพื่อกระเด็นสตาร์ฟ นี่กลับไปอันนี้กลับไป ปืนกลกูแตกกันหนึ่งนั่นน่ะ อืม
Gun crew killed.
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
Infantry squad killed.
โอเค
Nice shooting, lads.
You're my get on it! While it be, sir!
มึงกลับไปเฟบาไป
Attention, lazy buggers.
โอ้เฮียแม่ง
Right done. Now what?
You look like you've been in cold
มา เอ่อเอริกันกระบอกที่สาม
Airburst shells will decimate enemy infantry concentration.
แล้วเดี๋ยวเอาเอา scope ผมไล่ผมเริ่มทยอยติด scope ทีละตัวแล้ว นี่ดีที่ว่ามีเติมคนถูกยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ช่วยชีวิตไว้อะเพราะไม่นั้นผมเติมคนที่แตกตายห่าเลยอะ เป็นไงมึง เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
We're losing a munitions point to enemy action.
อืมควาย
Now we are ready to fight again.
อาร์ตี้ cover ด้วย
Keep pushing! Pay attention, lazy buggers.
เชียเติมคนไม่ทันแม่ง
Let's burn through their paces.
เอ่อผู้
Tank crews are on standby for orders. We have territories exposed out there. Lines
นี้เบอร์หนึ่ง
Section command post is under fire.
นี่เบอร์สอง ไป cap ธงก่อนแล้วก็ค่อย cap น้ำมัน arty cover ลง อยู่อยู่อยู่กับที่ไม่ได้อยู่กับที่ไม่ได้โอเคเคลียร์ มึงมานี่หน่อย
Rifle section ready!
เฮ้ยกูสั่งให้มึงถอยชิบหาย
Always eager to serve. Head into the location.
What you got? We're moving. Order, you
ก็อยากวางไม่ได้ด้วย
Taking that position. Roger that. Let's get started.
Present and expect knowledge.
เดี๋ยวผมกด AT gun อีกกระบอกหนึ่งเลยแล้วกันเนาะ ข้างล่างแม่งมาอีกช่างแน่ๆ
The enemy have taken our
นี่กันเขาลือซากแล้วกัน
We got orders, lads. We'll risk it, risk it.
Sappers reporting.
Securing enemy territory.
มึงหันหน้า
Securing enemy territory. Quit whinging and march. Steady now. Pay attention.
Get this bitch in position.
ดีที่ว่าเขาไม่มี dive bomb เนาะถ้าเป็น armor support ผมว่าจะตัวแตกได้ถ้าเล่นถ้าเล่นท่าเนี่ย
Quit whinging and march. In contact. Call up support. Right. That means you.
โดนระเบิดทางไหน
You wankers. While it make them down the enemy line. That's a nice. Get to cover, you Bert.
นี่ smoke ไป
Sappers on site.
Pay attention.
What do you need? Like
Attention. Guns up.
We've got orders to
Fuck me. Go, go.
ดูสุกรี่มา
Infantry taking losses here. Boys, finish. Nine. That means come hold it. Enemy tank.
เฮ้ยเหี้ย
Crew has been lost to enemy.
ฮาว
You have command points available.
Get that captured.
ฮาวเหี้ยทีเดียวตาย
Losing a munitions point.
นี่เข้า cover ก่อน
Anti-tank weapon and crew on the field.
Come on, ladies.
เสียไปแล้ว
Don't just fucking stand there.
Shifting position.
We'll risk it enough. We're on it. Oi, stop and spread out. Like you was taught.
Lads, there's work to be done.
Always eager to serve.
Little stroll into Jerry's life.
งงเลยแม่งเหี้ยอยู่ดีๆเทียวจะตายอ่ะ
Counted force. Hold pay attention, will ya?
อยู่ไหน
Always eager to serve.
พูดเลยแล้วกัน
Down. Listen up.
Time for a brew?
Right, that means you. We got orders, lads.
อยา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 
Too close. Halt! Get your heads down now.
ปืนกระจอกเหี้ยเอ้ย
Waiting on you, sir.
While it moves.
เข็นสูงจะตายเอาเนี่ย เพราะกูลืมไปกูไม่มีน้ำมัน
Shifting position.
Presence accounted for. Hold on, lads.
Ready for
พอพอพอกลับเลย
Securing enemy territory.
You got orders.
เออน้ำมันได้แล้ว
Always eager to serve. We're pushing the line.
เอ่อพูดหน่อย
We're not fucking bitching, damn it.
นี่กระโดดขึ้นบ้านนี้ ไม่รู้มันจะวิ่งไปไหน พี สาม อ่ะ ผมเสียปืนกลไปด้วยแม่งเลย บนมาแล้ว พี สามขึ้นบน
We're losing a fuel point to enemy action.
เออปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย
Every time! Every shitting time!
จะทันเปล่าคำถามอ่ะ
Victory point.
นี่ถอยมา
Victory point lost. The enemy has control.
โอ้ไม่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 
We've lost the sector to the enemy.
หืม
Sector lost. Repeat.
ปืนพี่อะไรจะห่วยขนาดนี้ครับพ่อเอ้ย
AT gun, you got orders?
คือยิงไม่โดนเลยอ่ะ
Command points A S A P.
เออไม่ได้ใช้ perimeter จริงๆ perimeter ก็ไม่ได้นะเพราะว่าไม่มีกระสุน
Enemy activity, Commander. A munitions point is being overrun. We're losing a victory point
โอ้เหี้ยเอ้ย
Enemy action. Victory point belongs to the enemy.
เสียปืนกล
They've cut us off. Territory is out of supply.
คือคือตอนนี้มี AT gun ไปไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่อ่ะเพราะว่ามัน
We've lost the sector to the enemy.
ไม่มีรถถังทำเกมอ่ะ
Commander, enemy forces hold
แต่ก็รีทีละช่างมันเถอะ มานี่ เออไม่ไม่ไม่เก็บกระสุนไว้ มึงตัวหนึ่งไปนี่
The enemy has claimed a sector.
เดี๋ยวผมค่อยเอามาทินด้ามาต่อเนาะ
We have two hundred points remaining.
เออจ้ารู้แล้วจ้า แม่งมาอีกแล้ว อืม
We're losing a munitions point to enemy
เออมึง เออทำไมอ่ะ มานี่มานี่มานี่ มึงมานี่ ไม่มึงอะไปนู่นละถูกละ เอ่อฮุ ซอเกน ไปนู่นไปนู่น นี่โอเค แรลลี่นั่น มึงไปนู่น อยู่นิ่งๆไว้นะ อืม
A Matilda heavy tank has been completed.
แมทแท็กที่อะไรสัตว์
One step closer to victory. Jolly good work.
รู้ไหม กระบะร้อยยี่แม่งกากว่ะ เหี้ยเป็นกูเจอไอ้ที่ไอ้ดีกันสไนป์สองสามกระบอกกูกูไม่เล่นมีผาแล้วเว้ยต้องตุ๊กก้าดีกว่าแม่งมันยาวอ่อนเนี่ย